5 นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift POWER YOU UP! คอ FIFA Online 4 เดือนนี้ เรามีอัปเดตรายชื่อนักเตะใหม่ และผู้จัดการทีมใหม่ New Roster ทั้งดาวรุ่งและซูเปอร์สตาร์พร้อมอัปเดตสกิลเพิ่มเลเวลโค้ชให้ไปถึงระดับท็อป รีบโหลดไปซาโวกันนะครับทุกท่าน สวัสดีครับต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครที่เป็นสายลุ้นฟุตบอลแบบเข้มข้นทุกคืนและอยากเสวนาเรื่องปีศาจแดง พร้อมกับลุ้นของรางวัลสไตล์เด็กผีอย่าลืมนะครับ แอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ @natdooballรับรองเด็ดแน่นอนครับ วันอะไรครับเนี่ย ผมไม่รู้จะเริ่มคลิปนี้ยังไงดีเลยครับ แต่ที่แน่ๆคือตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ไทยมาจนถึงช่วงเช้าเนี่ยข่าวใหญ่เกิดขึ้นเยอะมาก โอเคครับ เอาเป็นว่าผมจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาก่อนที่ทุกท่านจะหลับ มันเป็นสถานการณ์ก่อนเกมที่เชลซีเจอกับไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งช่วงค่ำของเวลาไทยมีข่าวว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลจะเรียกกัปตันทุกทีมมาประชุมด่วน และข่าวจากเดอะแอธเลติกก็รายงานว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยงงเต้กับเอ็ดวูดเวิร์ดมากครับว่าเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยเรื่องซูเปอร์ลีกเนี่ยทำไมไม่บอกกันเลยครับ ส่วนโอเล่กุน่าโซชาก็รู้เรื่องว่าจะไปแข่งซูเปอร์ลีกเนี่ยจากที่เอ็ดแจ้งแบบคร่าวๆ คือประมาณว่าพี่บอกแล้วนะ แล้วก็ไปเลย โอเล่ก็เลยงงครับ แล้วก็นำลูกทีมลงไปเจอกับเบอร์ลี่ เสร็จแล้วก็ไปเจอคำถามเรื่องซูเปอร์ลีกจากนักข่าว ซึ่งโอเล่ก็สีหน้าเปลี่ยนชัดเจนเพราะว่าไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้จะตอบยังไง แล้วก็ไม่รู้เลยครับว่าเหตุการณ์ของสโมสรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ซึ่งก็ต้องเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อวันจันทร์จากเกมที่เอลันโรดนัดที่ลีดส์พบกับลิเวอร์พูลนะครับ ชัดเจนว่าแฟนบอลที่อังกฤษนะต่อต้านซูเปอร์ลีกเอามากๆครับ แม้ว่าแฟนบอลชาวไทยจะคิดเห็นเรื่องนี้แบ่งเป็น2ฟากเท่ากัน แต่ว่าที่อังกฤษเนี่ยพวกเขายึดถือขนบยึดถือประวัติศาสตร์มาตลอดชีวิต โดยเฉพาะด้านฟุตบอลครับอยู่ดีๆคุณจะเอาฟุตบอลรายการใหม่ที่มีแต่ทีมใหญ่ไปลงเตะกัน พวกเขาไม่ยอมแน่ๆครับ แต่ว่าเกมมาเปลี่ยนชัดก่อนเกมที่เชลซีเจอกับไบรตันหน้าสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยมีแฟนเชลซีไปประท้วงกันเต็มไปหมดเลยครับ จนปีเตอร์เช็คที่ปรึกษาด้านเทคนิคของสโมสรเชลซีต้องออกมาห้ามแฟนๆให้อารมณ์เย็นลง และภาพมันก็เผยแพร่ไปทั่วโลกครับ ช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองครับที่มีข่าวรายงานว่าเชลซีจะเตรียมเอกสารเพื่อถอนตัวจากซูเปอร์ลีกทันที ตามด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ถอนตัวทันทีในช่วงเวลาใกล้กันครับ น่าจะเป็นเพราะว่าเรือใบสีฟ้าเนี่ยรู้ดีว่าคืนวันพุธเนี่ยพวกเขาจะต้องลงเจอกับแอสตันวิลล่าซึ่งถ้าพวกเขาไม่ถอนตัวเนี่ยน่าจะเจอกระแสจากแฟนบอลต่อต้านแบบที่เชลซีเจอแน่นอน แถมเรื่องมันก็บานปลายไปกันใหญ่ครับเมื่อบอริสจอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษเนี่ยถึงกับต้องลงมาจัดการเองโดยที่ยืนยันชัดเจนให้ทีมจากอังกฤษเนี่ยเลิกยุ่งกับซูเปอร์ลีกซะครับซึ่งเบื้องต้น 2 สโมสรถอนตัวไปแล้วไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าช่วงตี 2ตามเวลาประเทศไทยเนี่ยข่าวใหญ่กว่านั้นก็มาครับ เมื่อสื่อระดับ tier 1ทุกเจ้าก็รายงานตรงกันว่าเอ็ด วูดเวิร์ดเนี่ยประกาศลาออกจากตำแหน่ง CEO ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว แต่ไม่ได้ออกทันทีนะครับ แต่ว่าเขาจะออกหลังจากสิ้นปีปฏิทิน 2021 คือแปลว่าออกแน่ๆครับ แต่ว่าขอเก็บงานเก็บอะไรให้มันเสร็จสิ้น ดูแลความเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยออกไปครับสำหรับสาเหตุของการลาออกเนี่ยตรงนี้นักข่าว Tier 1รายงานไม่ตรงกันนะครับ ทางเจมส์ ตักเกอร์จากเทเลกราฟก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่เอ็ดคิดมานานแล้ว แล้วเจ้าตัวก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับตระกูลเกลเซอร์ แค่ข่าวลาออกมันรั่วเอาวันนี้เท่านั้นเองครับ แต่ว่าฟาบริโซ โรมาโนบอกว่าไม่ใช่ครับ ก็เพราะเรื่องซูเปอร์ลีกนี่แหละที่ทำให้เอ็ดต้องลาออก แล้วก็การประกาศลาออกเนี่ยก็เพื่อรักษาชื่อเสียงของตัวเอ็ดเองต่างหากละครับ ทีนี้การลาออกของเอ็ดเนี่ยก็ทำให้ซูเปอร์ลีกสั่นสะเทือนสิครับ เพราะว่าเอ็ดเนี่ยถือเป็นพระรองของทีมซูเปอร์ลีกรองจากฟลอเรนติโน เปเรสประธานของเรอัลมาดริดเท่านั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็มีกระแสว่าทีมอื่นๆเนี่ยจะออกตามกันไป ช่วงนั้นเองครับที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันโพสต์ภาพลงโซเชียลใจความว่านักเตะลิเวอร์พูลไม่ชอบให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนี่คือการตัดสินใจร่วมกันของนักเตะลิเวอร์พูลเราจึงคงเคียงข้างแฟนบอลแล้วก็เหล่าเดอะคอปอย่างไม่มีเงื่อนไขจริงๆเนี่ยเขาทิ้ง motto You Never Walk Alone ไว้ด้วยนะครับแต่ผมไม่อ่านนะครับเพราะว่านี่คือช่องแมนยูแซวเล่นนะครับแฟนหงครับมาชมแล้วอย่าโกรธผมนะผมเล่นมุกนะ โอเคครับทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคำถามจากแฟนบอลว่าเอ็ด วูดเวิร์ดไปแล้วและยูไนเต็ดจะยังอยู่ในซูเปอร์ลีกอยู่หรือเปล่าคือตอนแรกเนี่ยเปเรสมีให้สัมภาษณ์กับสื่อสเปนอย่างเอลเชรินกิโตตอน 4:30 ตามเวลาที่ไทยนะครับแต่ว่าเปเรสแกติดประชุมติดพันกับตัวแทนผู้บริหารจากทีมซูเปอร์ลีกก็คือคุยเครียดหาข้อสรุปว่าจะเอายังไงนี่แหละครับก็เลยมาให้สัมภาษณ์ไม่ได้ครับแต่ประเด็นที่นักข่าวอยากรู้และเอาไปเขียนมีแค่อย่างเดียวคือสรุปทีมในอังกฤษจะถอนตัวทั้งหมดไหมซึ่งในที่สุดนะครับก็ได้ข้อสรุปประมาณเลย 4:30 ไปนิดนึงครับโดยที่อาร์เซนอลเป็นทีมต่อมาที่ประกาศถอนตัวตามด้วยเอซีมิลานและในที่สุดก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถอนตัวจนได้ครับจากประกาศอย่างเป็นทางการของสโมสรในช่วงเวลาประมาณ 4:59 นาทีตามเวลาบ้านเราครับแล้วก็ตามน้ำด้วยทีมจากอังกฤษอีก2ทีมทั้งสเปอร์และก็ลิเวอร์พูลสรุปก็คือทีมจากอังกฤษออกหมดครับแต่ทีนี้ถามว่าซูเปอร์ลีกล่มสลายหรือยังผมก็อยากจะเขียนแบบนั้นนะครับแต่มันก็มีบางทีมที่ยังไม่ออกครับอย่างเช่นทีมจากสเปนเช่นบาร์เซโลนาแล้วก็แอตเลติโกมาดริดเหมือนพวกนี้จะเป็นพวกเดียวกับเปเรสก็คือไม่มีใครออกเลยขณะที่อันเดรีย อาเยลี่ประธานยูเวนตุสก็ให้สัมภาษณ์กับคอร์เรโดโลสปอร์ตสื่อ tier 3ของอิตาลีว่าซูเปอร์ลีกเนี่ยจะยังมีอยู่ต่อไปครับซึ่งเรื่อง gossip ย้ำว่าเป็นข่าวที่ยังยืนยันไม่ได้นะครับและระดับความน่าเชื่อถือไม่สูงมากนักนะครับบอกว่ายูฟ่าเนี่ยมีนอกมีในกับเรื่องนี้ด้วยโดยการไปล็อบบี้จ่ายเงินก้อนใหญ่ให้กับทีมพรีเมียร์ลีกถอนตัวจากซูเปอร์ลีกให้หมดครับรายงานนี้มาจากมุนโดเดปอร์ติโวสื่อ tier 4จากสเปนอันนี้เนี่ยใช้วิจารณญาณหนักๆเลยนะครับส่วนทีมจากสเปนเนี่ยยูฟ่าไม่ได้ติดต่อไปนะครับเพราะรู้ดีว่าน่าจะยืนข้างเปเรสแน่นอนส่วนแอตเลติโกมาดริดเนี่ยตอนแรกขอคิดก่อนหนึ่งคืนว่าจะเอายังไงครับแต่ว่าดูจากรายงานแล้วเนี่ยตอนแรก2ทีมที่คาดว่าน่าจะยังยืนหยัดต่อสู้ลมหนาวนั่นคือเรอัลมาดริดและยูเวนตุสอันนี้คือช่วงเช้ามืดครับกระทั่งช่วง 7 โมงเช้าวันพุธที่ 21 เมษายนตามเวลาประเทศไทยฟาบริโซ โรมาโนยืนยันแล้วครับว่าซูเปอร์ลีกจะพักไปอย่างไม่มีกำหนดก็เป็นอันว่าโปรเจกต์นี้แทบจะพังแล้วก็ล่มไปแน่นอนแล้วนะครับในนาทีนี้ครับ ผมแถมท้ายอีกนิดนะครับ อดัมคราฟตันผู้สื่อข่าวจาก The Athletic เนี่ยสับทีมผู้จัดซูเปอร์ลีกเละเทะเลยครับ เขาบอกว่าซูเปอร์ลีกประกาศเปิดตัวยิ่งใหญ่ แต่ก็ยังมีช่องโหว่เยอะมาก เพราะไม่บอกอะไรให้ชัดเจนสักอย่างครับ คือตอนแรกบอกว่าจะมี 15 ทีมร่วมมือแน่ๆ แต่ก็มาแค่ 12 คือบอกว่าจะมี 5 ทีมรับเชิญ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าทีมรับเชิญเนี่ยมายังไง บอกว่าจะมีทีมหญิงด้วย แต่ก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยครับ และที่สำคัญเนี่ยบอกว่าจะมี JP Morgan สถาบันทางการเงินชื่อดังมาช่วยออกเงินค่าลิขสิทธิ์จัดการเรื่องการถ่ายทอดสด แต่ก็ไม่เห็นมีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ ฉะนั้นแม้จะมีเว็บไซต์ประจำของซูเปอร์ลีกอย่างเป็นทางการ แต่หลายอย่างมันก็เป็นลมที่พัดไปมา ยังไม่มีความชัดเจนอะไรครับ นี่คือสิ่งที่เปเรส และก็อายาลีที่ยังอยู่เนี่ย อย่างน้อยก็ในเวลาที่ผมทำคลิปนี้ก็ต้องรับมือแล้วก็ตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวต่อไปนะครับว่ามันมีช่องโหว่อะไรและมันเกิดปัญหาอะไรมากมาย และที่สำคัญเนี่ยทีมจากอังกฤษออกหมดเนี่ยคุณจะทำยังไงต่อก็ต้องไปรอตามข่าวกันนะครับ สำหรับเรื่องของยูไนเต็ดแน่นอนนะครับข่าวที่เราต้องตามมันต่อคือใครจะเป็น CEO แทนเอ็ด วูดเวิร์ดซึ่งย้ำอีกครั้งนะครับว่าเอ็ดยังอยู่ทำงานจนถึงสิ้นปีนะครับรวมถึงการขาดเอ็ดไปเนี่ยจะทำให้ตระกูลเกลเซอร์ไม่มีขุนพลคนเก่ง และจะทำให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจขายทีมหรือเปล่า เพราะว่าการไปร่วมกับซูเปอร์ลีกแล้วต้องรีบดีดตัวออกมาเนี่ยก็ทำให้ตระกูลเกลเซอร์นั้นเสียเครดิตไปพอสมควรครับพวกเขาจะวางมือจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือยังและอนาคตของทีมที่เรารักจะเป็นอย่างไร ติดตามข่าวทุกประเด็นไปพร้อมๆกันทางเพจและช่องดูบอลกับแนทนะครับเราสัญญาเราจะไม่ทิ้งคุณไปไหนครับ อย่าลืมนะครับว่าสำหรับสายลุ้นฟุตบอลทุกคืนถ้าคุณอยากจะเฮไปกับพวกเราแล้วก็ยังได้พูดคุยเต็มอิ่มเรื่องปีศาจแดงไม่ควรพลาดแอด @แนทดูบอลครับแอดมาคุยกับผมส่วนตัวได้เลยส่วนใครอยากจะรู้จักเพื่อนใหม่ในกลุ่ม Open Chat ใหม่เชียร์บังคลับ Open Chat ผู้คุยเองในหมู่แฟนบอลปีศาจแดงผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับกดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้นะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอย่าลืมนะครับว่าเราไม่ทิ้งกันครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life และ FIFA Online 4